สวัสดีครับ อยู่กับผมบ่าวบนพี่น้อง พาพี่น้องมาชมความคืบหน้า งานสปริงเวย์ที่บ่าวบนเอ่อได้ถ่ายคลิปไปหลายคลิปครับผม ที่บ่าวบนเริ่มขุดมาจากชั้นบนพุ่นละ ชั้นบนบ่าวบนขุดลงมาชั้นล่างกับชั้นนี้กับบ่าวบนขุดครับ แต่มาชั้นนี้ลักษณะบ่ค่อยนวลตาปานใดเพราะว่า บ่าวบนเอ่อบ่ได้เข้ามาร่วมแล้วครับช่วง ช่วงอื่นก็ ที่ดูดีดูดีแหน่จักหน่อยกับบ่าวบนเฮ็ดครับบ่แม่นว่าโฆษณาเจ้าของครับพี่น้อง เบิ่งเปรียบเทียบเอาโลดครับ พาพี่น้องมาเบิ่ง ความคืบหน้าการสร้าง เอ่อตัวสปริงเวย์ ตัวอิหยังก็ กำแพงกำแพงน้ำพี่น้อง เพิ่นกำลังเข้าแบบอยู่ครับ พามาชมจักหน่อย โอ้เหล็กหลายเลยพี่น้องครับ ใส่เหล็กหลายตันนะกำลังผูกเหล็กอยู่ครับ ความสูงเล่าๆพุ่นละพี่น้องสั้นเบิมที่บ่าวบนขุดไว้ครับ มันผูกเหล็กกัน บ่าวบนเลยแวะเวียนมาถ่ายคลิป ให้พี่น้องได้เบิ่งครับ นี่ยังต้องต่อเหล็กขึ้นไปอีกเด้พี่น้องนี่ยังบ่ถึงครับ ระดับจะอยู่ที่สั้นบนนะครับปลายนิ้วบ่าวบนนะ ต้องต่อไปอีกสเต็ปหนึ่งครับ เป็นคนอีสานบ้านเฮานี่แหละครับที่มาเป็นผู้สร้างอยู่นี่ อันดับแรกเพิ่นที่ ผูกแล้วก็เทพื้นก่อนครับ ตัวฐานมันนี่หนาขนาดนี้พี่น้องเศษเอ็นนี่แหละครับฐานมัน เกือบท่วมหัวคนนะพี่น้องครับ มันมีแมคโครพร้อมเด้ สุมิโตโมครับค่อยยกเหล็กยกนั่น อีกอย่างที่จะให้พี่น้องเบิ่งครับ ภาพเบิมที่ อ่าเป็นเบิมกันถล่มที่บ่าวบนเฮ็ดไว้ครับส่วนนี้บ่าวบนเฮ็ดครับ ส่วนทั้งผุนบ่าวบนบ่ได้เฮ็ดเพราะว่าออกไปก่อน ให้พี่น้องเบิ่งครับเพราะว่า มันอันตรายจั่งใดนี่ นี่ขนาดบ่าวบนเอ่อ ดึงเพื่อได้เด้เพิ่นให้มา ศูนย์จุดห้า บ่าวบนก็ดึงกินเข้าไปจักหน่อยครับ เบิ่งนะพี่น้องไหลลงมาครับ ทับหินนะ ทับเหล็กเลยครับ พรวดลงมาแต่ยามใดบุนี่เนี่ย ให้พี่น้องเบิ่งครับเพราะฉะนั้นบ่าวบนก็เลยว่าที่เฮ็ดคลิปให้เบิ่งว่า บ่สามารถใส่หัวแยกได้เนาะ นี่ขนาดบ่ได้ใส่หัวแยกนะครับ ถ้ามันหลุดมันจะหลุดออกมาเป็นเพิงเป็น สั้นมาเลยนี่ นึกสภาพครับ มีคนงานมากำลังก้มๆเงยๆผูกเหล็กอยู่จั่งซี้ แล้วมีการสไลด์เนี่ยอันตรายครับ เพราะฉะนั้นครับ เวลาเกาที่บ่าวอุบลเคยสอนเคยแนะแนวครับ ควรจะค่อยๆเกา เกาแห้งหรือว่ากินแห้งเนี่ยหลุดออกมาเลยครับเพราะมาเบิ่งใกล้ๆพี่น้องให้เบิ่งเห็นบ่ส่วนนี้น่ะบ่าวอุบลบ่ได้เฮ็ดนะครับ เนี่ยมันเป็นชั้นเป็นเพิงเป็นกาบแม่นบ่นี่ครับถ้ามันไหลนี่คือไหลลงมาเป็นเพิงครับ เป็นก้อนเดียวโลดพี่น้องได้เบิ่งครับ เนี่ยเพราะว่าเริ่มตั้งแบบเนี่ยจั่งใดคนก็ต้องมายืนนี่ ยืนนี่ทำงานอยู่นี่ครับ เห็นบ่ครับ อันนี้คือมันเคยหลุดออกมาแล้วนี่มันสไลด์ลงมาทีนึงแล้วครับ เพราะว่าเพิ่นออกแบบมา slope ศูนย์ต่อเอ่อศูนย์จุดห้ามันบ่พอครับ สภาพหินที่เขาคาดว่ามันจะแข็งมันบ่แข็งครับ มันก็เลยเป็นหินผุจั่งซี้ครับ ส่วนนี้บ่าวอุบลบ่ได้เฮ็ดเด้อ อาจจะดูดีบ่ได้ค่อยดีครับส่วนข้างบนครับที่บ่าวอุบลเฮ็ดอยู่ในขั้นตอนเทเลียนครับพี่น้องเทเลียนแล้วล่ะครับสิเป็นการเข้าแบบ เพื่อจะเป็นไอ้หยังกำแพงกำแพงจะมีสองฝั่งครับฝั่งนี้กับฝั่งโน้นแต่น้ำก็สิผ่านตรงกลางก็สิเป็นการเทละทีละจ่อยทีละจ่อยคือว่าที่เทในสเต็ปหนึ่งสเต็ปหนึ่งสเต็ปต่อมาจนทะลุมาพี่ครับ ส่วนนี้บ่าวอุบลยังบ่ทันได้เคลียร์หิน ทีมงานบ่าวอุบลยังเคลียร์หินบ่ทันได้เบิดครับ ก็ต้องเคลียร์หินเคลียร์ดินออกไปก่อน สภาพก็อย่างที่พี่น้องเห็นครับ โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวบ่าวอุบลจะนำความคืบหน้าเนี่ยขั้นตอนถัดๆไปสเต็ปต่อไปหากเพิ่นสร้างแล้วขึ้นมาเป็นรูปร่างเป็นเป็นแนวเป็นทรงให้พี่น้องได้เบิ่งครับ เพราะว่าหลายคนติดตามอยู่ว่าสร้างสปริงเวย์เป็นจั่งใดออกมาจะหน้าตาเป็นแบบใดก็ติดตามบ่าวอุบลไปนำกันนะครับเด้อเป็นกำลังใจให้บ่าวอุบลครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้พี่น้องเอ่อฝากติดตามบ่าวอุบลไปนำกันครับผม อาจจะบ่มีสาระบ้างมีสาระบ้างก็ต้องขออภัยเด้อพี่น้องเด้อขอบพระคุณครับ ขออนุญาตจบคลิปครับพี่น้อง